สวัสดีค่ะวันนี้มาชมครัวฝรั่งกันมาดูว่าพี่จันเขาทำอะไร โอ้ เครื่องก็เบ้อเร่อเลยเด้อนี่ เออ นี่ ทำอาหาร ทำอาหารส่ง
ส่งไงนะลูกค้า
ส่งลูกค้าฝรั่ง
ปาร์ตี้ นี่มีแต่อาหารฝรั่งล้วนๆโอ้โหทั้งเครื่องนะ
โอ้ อาหารฝรั่งล้วนๆพี่สาวแกเก่งมากเลย
โอ้โห
แกมีร้านอาหาร อันนี้ร้านของแกเอง
เป็นของตัวเองหมด
ร้านอาหารของตัวเองนี่ นี่อาหารน่าทาน
เป็นเจ้าเป็นทั้งเจ้าบ้าน
มาก เออ เป็นทั้งเจ้าบ้าน เป็นทั้งเจ้าของร้าน
เออเป็นเจ้าของที่ดิน
เออ
ตายละ
เหลืออะไรมั่ง
ทีนี้จะทำจัดอย่างสวยเลย
เออ
ปิด
อันนี้บริเวณหลังร้าน
เดี๋ยวไปดู
ชมคลิปยาวๆ บักอะไรนะ
เอ่อฟรุตแบ
ครูสแบร์นะ
เอาฟรุตแบ
อันนี้บริเวณร้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเฮ็ดอันร้านอาหารให้พวกโรงงานกินอยู่ต่างประเทศเนาะ โรงงานพวกนั้นยามยามเที่ยงเขาก็สิออกมากินมาเบิ่งบักครูสแบร์ค่ะให้เราเฮ็ดอาหารกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ครูสแบร์นี่ คันแม่นบ้านเฮาก็สิแม่นบักยมเนาะพี่น้องเนาะดกดกนี่บักยมบ้านเฮาเด้เนาะ นี่ ดกคักพี่น้อง พี่ทางพี่ นี่พี่น้องดกคักดกแน่ครูสแบร์เบิ่งหน่วยไกลๆนี่หน่วยไกลๆครูสแบร์ อันนี้บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเนาะทางสวีเดนเนาะแถบสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ร้านอาหารเพิ่น ร้านอาหารพี่จันอันนี้พวก พวกโรงงานสิมากินนี่พี่น้องหมองจอดรถกะไร หมองจอดรถกะไร อันนี้เป็นร้านอาหารเพิ่นพุ่น ช่วงนี้มันก็บ่ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าก็ กินข้าวก็ไปเฮ็ดงานกันแล้ว เขาเจ้าสิขายแต่ช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงอันนี้ ไทย รอบบริเวณให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหลังครัวเพิ่น แบบว่า พนักงานกลับบ้านหมดแล้วเหลือแต่แกทำส่ง ไอ้สิเป็น พนักงานกลับบ้านหมดแล้วมื้อนี้ข้อยก็มา ทำความสะอาดซอยเพิ่นเนาะพี่น้องนี่ล่ะครัวครัวฝรั่งเพิ่นเปิดไฟมันก็เลยเป็นยำๆยำๆพี่น้อง เปิดไฟก็เลยเป็นโอ้ อยู่นี่ก็มีแมงวันเนาะพี่น้อง นี่อาหารฝรั่ง อาหารฝรั่งโอ้ยหอมเลยเปิดขึ้นหอมเลย นี่เบิ่ง ชมครัวฝรั่ง ชมครัวต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ ครัวต่างแดน อันนี้ก็สิเป็นตู้อบเด้อพี่น้อง ตู้อบใหญ่นะ อบข้าวเดียวเท่านี้ อันนี้ก็สิเป็นเครื่อง เครื่องปั่นเนาะพี่น้องเนาะ เครื่อง เครื่องนวด เครื่องนวด อันนี้ครัวบ้านเพิ่น อันนี้เตาฝรั่ง เตาเฮ็ดอาหารฝรั่งต้องเฮ็ดหลายๆพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าอบผู้ทอกติดอยู่นี่ อบมันฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ครัวเขาเจ้าก็จัดสะอาด เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเขาเจ้าก็เก็บ เก็บครัว แต่ภายในร้านสิเหลือฝรั่งสองคน คือผัวข่อยกับอีกคนหนึ่ง อันนี้หน้าร้าน อันนี้เคาน์เตอร์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เคาน์เตอร์ อันนั้นฝรั่งสองคน สองหนุ่ม อันนี้ก็สิเป็นภายในครัว ภายในตู้แข็งตู้เย็นพุ่นพุ่นล่างครัวบรุ่นตู้ตันโอ้เฮ็ดซุอย่างเนาะ ทำทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเลย
สากกระเบือยันเรือรบ
อ่ะตก ตกลงนี่เป็นเจ้าของหรือว่าเป็นลูกน้อง <laughs> เป็น
อ๋อตรงนี้เป็นขี้ข้า
อ๋อ เป็นขี้ข้าตัวเอง
เออเป็นขี้ข้าเลยแหละ
เป็นเป็นเจ้าของพี่น้อง เฮ็ดอาหารกล่องพร้อม อาหารกล่อง คนสิเฮ็ดอาหารกล่องนั่น ยามฝรั่งมาซื้อ พี่พี่น้องสิมีไอศกรีมหรืออาหารกล่องเนาะ โอ้ เฮ็ดอาหารกล่องไว้ถ้าขายให้พวกฝรั่งพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ เพิ่นขายเพิ่นขายบ่แพงเลยพี่น้อง ขายบ่แพงในครัวฝรั่ง คนแอบเบิ่งฝรั่งสองคนอยู่ทางนอก ครัวฝรั่งเนาะพี่น้อง อืม เข้ามาในครัวมาเบิ่งอีกพี่น้องว่า อันนี้เพิ่นสิเป็นเตา เตาฝรั่งเลย เตาประเทศสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ ยามเฮ็ดหลายๆ อันนี้ยามทอดเด้นี่ พี่จันทอดตรงนี้เลยเหรอ อันนี้กระทะตึง กระทะใหญ่ ถ้าทอดทอดตรงนี้เลยเหรอ
จ้ะนี่ไง
เออ นี่ไงทอดใหญ่
เขาก็ อันอันนี้อันนี้ย่างทั้งทอดปิ้ง
โอ้ ทั้งย่างทั้งทอดทั้งปิ้ง
แล้วมีมีเครื่องทอดอยู่นี่
เครื่องทอดอยู่นี่อีก
อีก นี่สามสิบลิตร
โอ้ my god คุณ เครื่องทอดคุณพี่น้อง
เขามีเยอะอุปกรณ์เขาอะ
นี่เขามีเยอะอุปกรณ์ อุปกรณ์เยอะแยะพี่น้อง
ยาวส่วนไหนตู้เย็นก็กี่กี่อันอะกี่หลังอะตู้เย็นเพียบเลย
มึงแล้วสิเฮ็ดหยัง อืม ตู้เย็นก็ นี่ก็ตู้เย็น
ตู้เย็นตู้แช่แข็ง
อันนี้ตู้แช่แข็ง
ข้างในยังมีเครื่องอะไรโอ้ประกบ
โอ้เยอะแยะ อันนี้ อันนี้ตู้ตุน ตุนในอุปกรณ์พุ่นอุปกรณ์หั่นเนื้อหั่นหยังเนาะพี่น้อง
เราเราเราไม่ได้รายได้ไม่ได้เยอะหรอกแค่ แค่สามล้านสามล้าน
ว่า เออ
สามล้านกว่า
สามล้านกว่า
สามล้านสี่สามล้านสี่แสนในต่อปี
ต่อเดือน เหรอ
สามล้านกว่า
อ๋อของสวีเดนเนาะตีเป็นเงินก็เป็นสิบล้านนะปีหนึ่ง
ใช่
สิบกว่าล้านอืม
มันก็ไม่เยอะ พอเราเก็บภาษีเก็บอะไรด้วยส่งภาษี
อืม เพิ่นขายได้มื้อละหมื่นสองหมื่นอยู่เด้อพี่น้อง
เงินเงินเดือนก็ไม่เยอะดอกเงินเดือน
เอ้านึกว่าจะหั่น
เงินเงินเดือนแค่เดือนเดือนสี่หมื่น
เออเดือนสี่หมื่น
ข่าวเอง
สี่หมื่นกว่ากับแสนสองแสนแล้วพี่น้องเออ
<laughs> เงินเดือนแค่แค่สี่หมื่นคราวเองไม่เยอะ
เออ ข้อยก็เป็นชาวเกาะมาหาเกาะพี่เพิ่นกิน <laughs> ชาวเกาะมาหาเกาะกิน
<laughs> เขามีการบอกเงินเดือนไม่เยอะแค่สี่หมื่นคราวเองอ่ะ
เออ ชาวเกาะมาหาเกาะกินน่ะใส่ถุงมือพี่น้อง
เท่าเงินเดือนเขาเท่ากับแอร์โฮสเตสไอ้นั่นน่ะไอเอมิเรตอะ
เออ ไม่เยอะกว่านั้นอยู่มั้ง เยอะกว่าแอร์อยู่มั้ง
เยอะเยอะกว่าแอร์ของไทยจ้ะเงินเดือนพี่
เออก็ใช่ไง
แอร์ไทยแค่ไม่เท่าไหร่เอง
เออ
แอร์ของไทยไม่เยอะ
ฝรั่งนี่ยังคือวุ่นวายแท้
แกหงุดหงิดไง
<laughs> ฮะ
แกหงุดหงิด
น่ะ
แกคิดว่าแกคิดว่าเขาจะเรียกไงก็พี่ก็บอกแล้วว่าจะ
ใครใครจะเรียก
ไม่แกจะไปส่งพี่เอารถคืนบอกพี่ให้เขาเปลี่ยนไฟเฉยๆเออเสร็จแล้วเดี๋ยวก็
อ๋อ เหรอ เดี๋ยวให้แฟนหนูพาไปก็ได้บอกแกกลับไป
มันก็มีแต่นู่นมีรถคันนั้นแหละ
ก็นั่นแหละ ก็หนูรออยู่นี่ก็ได้ไง
เพราะมันขับเพี้ย เออ
ก็บอกแกกลับไปก่อน
ยี่ยี่สิบห้าคนพี่ก็ให้เยอะ อาหารอาหารเย็น
อาหารเย็น
อืม อันนี้ปาร์ตี้เขาตอนค่ำนี่
ใช่ไหม
อืมสวีเดนก็อย่างนี้แหละ
เออ
ก็ชอบกินอาหารสด
นี่พี่น้อง เขาสั่งอาหารแลงแล้วก็จังได้เฮ็ดผู้เดียวเพราะลูกน้องเลิกงานไปแล้ว
เออเมื่อวันเสาร์นี่ ทำได้เท่าไหร่
ลูกน้องเลิกงานไปแล้ว
เออทำได้เกือบหมื่นคนเดียวอ่ะ
เหรอ
เออสามเจ้า
ไม่เรียกค่อยเลย
<laughs> ก็มันง่ายไง
แกมาช่วยไง
เออมันง่ายแบบว่าพี่ทำเสร็จไว้ตั้งแต่ที่แรกแล้วเสร็จที่เสร็จ
เออ
ก็ทำไว้ตั้งแต่มันเสร็จตั้งแต่ที่แรกแล้ว
อืม
มันง่าย
นี่แหละพี่น้องรีวิวให้เบิ่ง